สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆ ทุกคนนะครับลงมาในบ่อมาดูวิธีการปลูกผักบุ้งกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับผมเองก็ มีผู้ติดตามนะครับขอเข้ามาว่าให้ทำคลิปปลูกผักบุ้งให้ดูหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ผมเองก็เคยลงคลิปปลูกผักบุ้งไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็จะมีผู้ติดตามรายใหม่ๆ นะครับขอเข้ามาก็หวังว่า เพื่อนๆทุกคนที่มีความรู้อยู่แล้ว หรือที่เคยดูไปแล้วคงจะไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าคนที่เขายังไม่มีความรู้และไม่เคยดู ก็ยังมีนะครับ เพราะว่าเขาขอเข้ามาผมเองก็ ยินดีนะครับครับและคลิปต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปการปลูกผักบุ้งและการปลูกผักบุ้งด้วยวิธีการหยิบท่อนพันธุ์นั้นมาฟาด แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการปลูกในช่วงที่เรามั่นใจว่านับจากวันนี้ไปฝนจะไม่ตกสักประมาณ 4-5 วัน ถึง 1 อาทิตย์นะครับ เราก็สามารถ เอาท่อนพันธุ์ที่เรา ตัดแล้วนะครับ ก็สามารถมาฟาดลงไปแรงๆแบบนี้ได้เลย เพราะว่าการฟาดลงไปแบบนี้เพื่อนๆลองสังเกตกันดีๆนะครับ ท่อนพันธุ์นั้นเขาจะจมดินลงไปแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเหยียบ เพราะว่าฝนเรามั่นใจว่าฝนจะไม่ตกนะครับ ครับถ้าฝนมันไม่ตกนะครับ ก็สามารถฟาดลงไปแบบนี้ได้เลยครับและหลังจากที่เราวันนี้เราปลูกเสร็จแล้วนะครับในวันถัดไป จะมีนกนะครับ มาย่ำมาหาหอยหาปูหาปลาเล็กๆน้อยๆอะไรกินก็ปล่อยเขานะครับ เราไม่ต้องไป ไล่เขานะครับ ปล่อยให้เขา ย่ำผักบุ้งให้จมน้ำไปจมขี้ดินเลนไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผักบุ้งจะไม่ขึ้นนะครับ ผักบุ้งนั้นถ้าเขาสัมผัสดิน เขาก็พร้อมที่จะขึ้นได้เลยนะครับครับและ คลิปต่อไปนี้ก็เป็นคลิปเดียวกันนะครับ แต่ก็คลิปนี้ก็นำเสนอโดยน้องนานะครับครับการปลูกของน้องนากับน้องคนเมื่อกี้นี้ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ น้องคนเมื่อกี้หยิบท่อนพันธุ์มาแล้วก็ฟาดลงไปในดินเลนที่เราเตรียมปรับให้เรียบๆไว้แล้วนะครับ อันนั้นเป็นวิธีปลูกแบบง่ายๆ และก็รวดเร็วด้วย แต่วิธีการปลูกแบบนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะช้าฝ่า เพราะจะต้องมาเหยียบนะครับ ถ้า การเหยียบแบบนี้ทำไมถึงไม่ฟาดลงไปแบบน้องคนเมื่อ ตะกี้นี้หรือเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับการเหยียบแบบนี้ก็เพราะว่าเราฟังจากข่าวสารแล้วนะครับ ฟังพยากรณ์อากาศแล้ว พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนตกนะครับในช่วง นี้ หรือในช่วงอาทิตย์นี้ เราก็เอาท่อนพันธุ์มาวางแล้วเราก็จะต้องเหยียบแตะนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีคำถามตามมาอีกว่าทำไมถึงต้องเหยียบครับ การเหยียบแบบนี้ถ้าเพื่อนๆนึกตามผมนะครับ ถ้าฝนตกน้ำท่วม เขาจะไม่ลอยนะครับ เพราะว่า ต้นผักบุ้งนั้นเขาจะเป็นโป่งอยู่ข้างในนะครับ ก็จะทำให้ฝนตกน้ำท่วมก็จะลอยได้นะครับ ถ้าเราไม่เหยียบ แต่ถ้าเราเหยียบแบบนี้นะครับ รับประกันได้ว่าไม่ลอยแน่นอนนะครับ ครับการปลูก2อย่างนี้ก็เป็นวิธีปลูกกันที่คล้ายๆกัน แต่ว่าการปลูกแบบนี้จะช้ากว่านิดนึง ช้ากว่าตรงที่เราจะต้องมาเหยียบนะครับ เพราะว่า ถ้าฝนไม่ตก ถ้าเรามั่นใจว่าฝนไม่ตกฟาดลงไปปั๊บปั๊บ อันนั้นก็สามารถ ปลูกได้เลยโดยที่แถวหนึ่งแป๊บเดียว แต่ถ้าทำวิธีปลูกกันแบบนี้จะช้ากว่ากันนิดหนึ่งนะครับ และมีหลายคนสงสัยมาอีกนะครับว่า ทำไมน้ำที่พื้นไม่แห้งครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้ง นะครับ เดี๋ยวน้ำหรือดินเลนอะไรนั้นก็จะแห้งไปเองนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องปล่อยให้แห้งนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะแห้งไปเองโดนแดดบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแห้งเองเพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ครับและหลังจากที่เราปลูกวันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราก็สามารถซื้อยาคุมนะครับ ยาคุมเลนนะครับ หรือยาคุมก่อนที่วัชพืชจะงอกก็สามารถ ฉีดลงทับลงไปบนผักบุ้งได้เลยนะครับ วิธีขั้นตอนการฉีดก็เหมือนการฉีดยาคุมหญ้าในนาข้าว นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผักบุ้งจะเสียหาย ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายต่อผักบุ้งแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นยาคุมหญ้านะครับ เป็นยาคุมหญ้าก่อนวัชพืชงอก แต่ถ้า เป็นยาคุมชนิดที่2นะครับ ฉีดหลังจากที่หว่านข้าวได้ 1 อาทิตย์ถึง 10 วันแบบนั้นผักบุ้งเสียหายแน่นอนครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเราฉีดยาคุมเลน ผักบุ้งไม่เป็นอะไรครับ ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมเองก็ขอพาเพื่อนๆนะครับ ลงมาในบ่อผักบุ้งบ่อนี้นะครับ ซึ่งผมถ่ายไว้หลายวันแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ ทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วเรื่องผักบุ้งนั้นหยุดนะครับ แต่คลิปที่ทำลงไปนั้นก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายเก็บไว้ และก็ทำตามที่เพื่อนๆขอมาโดยเฉพาะคลิปที่ มัดผักบุ้งเมื่อเช้านะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ หลายท่านนะครับ สนใจอยากจะดูว่า ใช้ใบมะพร้าวมัดผักอย่างไรนะครับ เขานึกไม่ออกจริงๆ ครับ ก็ผมก็ได้ทำวิธีเกี่ยวกับการมัดผักให้เขาได้ชมกันนะครับ ก็เพื่อนๆเขาก็คงสงสัยถ้าเป็นตอกเขาก็คงเข้าใจนะครับว่า พอวนรอบแล้วก็จะม้วนๆแล้วก็บิดเข้าไปถ้าเป็นตอกนะครับ แต่ว่าเป็นใบมะพร้าว เขาเห็นผมแฝนและผมถ่ายภาพนิ่งลงในคลิปไปเขาไม่เข้าใจ ครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้ทำคลิป ให้เขาได้ดูกันนะครับ ก็หวังว่าคงได้ชมกันนะครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆนะครับ ลงมาในบ่อผักบุ้งนะครับ ก็ขอมาชมผักบุ้งยอดสวยๆกันนะครับ ครับ ผักบุ้งนะครับ มีเพื่อนถามเข้ามานะครับ ช่วงวันสองวันนี้ก็หลายคนเช่นกันนะครับว่า ผักบุ้งของเขาทำไมไม่ดกยอดไม่ใหญ่ ก็เป็นผักบุ้งที่ปลูกรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ผมจะสังเกตเห็นจะเป็นแพเล็กๆนะครับ ผมเข้าใจว่าผักบุ้งน่าจะโดนน้ำลวกอะไรแบบนี้นะครับ ปลูกไปแล้วขึ้นน้ำไว จริงๆมันไม่ใช่ผลดีนะครับ ปลูกแล้วขึ้นน้ำไวๆ ผมเคยแนะนำเพื่อนๆหลายท่านแล้วนะครับ โดยเฉพาะผักบุ้งที่ปลูกบางๆนะครับ ที่ซื้อผักถุงตามท้องตลาดไปปลูก ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าให้ตลบก่อน ให้ตลบเข้าไปให้เป็นแถวเป็นอะไรก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นน้ำ ถ้าเราปลูกใจร้อนรีบผลีผลามขึ้นน้ำปลูกไปได้10 กว่าวันแล้วขึ้นน้ำใส่ไม่มีทางที่ผักบุ้งจะเป็นแพใหญ่อะไรไปได้ครับ เขาจะสู้กับน้ำไม่ได้หรอกครับนะครับ เพราะว่าผักบุ้งจะยังเป็นแพเล็กๆอยู่นะครับ ของผมนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ผมจะต้องปลูกแล้วจะต้องทิ้งไว้เป็นเดือน โดยเฉพาะถ้ารุ่นไหนผมปลูกบางๆนะครับ ผมจะต้องตลบก่อนรอบหนึ่งนะครับ ตลบให้เป็นแพเป็นอะไรนะครับก่อน แต่ถ้ารุ่นไหนผมปลูกหนา3ต้นนะครับ ผมก็อาจจะไม่ต้องตลบเดือนหนึ่งขึ้นน้ำสักอาทิตย์หนึ่งแล้วใส่ปุ๋ยนะครับ ก็อาทิตย์ต่อมาก็น่าจะตัดได้ แต่ผมเห็นของเพื่อนๆ ผมคิดว่าน่าจะ10 กว่าวันเท่านั้นนะครับ ก็ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยกันแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ